จัดครับจัด
เบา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  คุยเยอะ พอพี่ อ้าวหมดนี่หมดนี่
เอ้าเหลือรีโวดำ
โอ้ยรถนะอ้วนสุดยอดอ่ะพี่โคตรน่ากลัวเลย
ล้อหลังไม่ขยับ
ไม่วิ่งเลย
มันโดนล็อกแล้วไงแล้วมันแคบอืม
เรียบร้อย ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้ไปเร็วกว่านี้อาจจะ
ล็อกหน้าหลัง air lock air lock diff lock หน้าหลัง ล้อตะขาบดวงดูล้อตะขาบนะครับ
เสียงแบบเนี้ย
ดีเซล
พี่ฟังเสียงดิ
ดีเซลนะ
โอ้โหแล้วดีเซล ขวาขวา
เรียบร้อย
เกือบแล้วเนี่ยถอยพ่อแล้วเปล่า
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ให้ช่วยขยมไหม <laughs> ไม่ขยับ
ถอยไม่ได้ใช่ไหม
ลาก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  ถอยถอยหลังมา ยอมไหมยอมไหมยอมแล้ว มาลากเลย
ให้มันลงมาดูมันลง ลงดิลง อ้าว น้าอ้วนกลับรถรอแล้วอะ กูลากแน่ ได้รถเขาเบา โอ้ควันท่วมเลยอะ
ล้อหลังไม่ขยับ
ไม่วิ่งเลย
มันโดนล็อกแล้วไง แล้วมันแคบ
เรียบร้อย
อืม
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้ไปเร็วกว่านี้อาจจะ
ใช่
อาจจะรอด
เอ้ย อีกนิดนึงพอ
ไปนัดมาเด้อ
ได้อีกนิดพอแล้วครับพอแล้วครับ
เราถอยมาอีกแล้วจริงแล้ว
กูลงข้างล่างแล้วนะ โอ้ย โอ้โห เด็กเดินวินคนนี้คล่องจริง ขอไปทุกที่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามเหยียบส่งเลยใช่ไหมผมเหยียบเหยียบดูดูว่าดูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้ให้สัญญาณครับ
หนึ่งสองสามแล้วกระตุก
หนึ่งสองสามเห็นว่าพอกระตุกปุ๊บผมส่งได้ผมไปเลย ถ้าไม่ไปไม่ได้ก็
ถ้าไปไม่ได้เราก็ไปแล้ว
หนึ่งสองสามตกเลย ไปไปได้ได้ได้ โอ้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  เออพอพอ เหลือรีโวดำ โอ้โหแม็กไลน์ไหนเนี่ย
อะไรกันวะเนี่ย
อะไรกันครับ
ฉันมาทำอะไร
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ
โอเค
แล้วเอาเด็กลงก่อนครับ
หาจะ เน่
เอาจริงเหรอ
ไม่ได้ใช่ไม่งั้นแกไม่กลับหรอก ใช่ใช่ มาแล้วมาแล้ว ได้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 
ว้าว
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา รถไม่ได้โยกก็ติด รถมันเล็ก เออมันไม่มีอะไรให้เกาะ เดี๋ยวมีแก้มือครับเดี๋ยวมีแก้มือ สรุปคันนี้จะไปได้คันเดียวไหม
ต้องอยู่ตรงนี้กับเชือก
ไปแล้วครับ
ยังบาดไม่เลือดเลย
เด็กโคราชครับ มาติดที่เขากระโจม
เด็กเดินวิน
คุณคุณต้องแค่แปดนัด
ได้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 โอ้โอ้โอ้โยโยโย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ยไม่ได้โยกก็ติด รถมันเล็ก ที่ไม่ไม่ไม่มาได้ลึกกว่าเดิมเมตรหนึ่ง
เทคสองนะครับ
โอ้โอ้ อ๋อพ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 อ จัดครับจัด โอ้โห มาแล้วครับ
มายังมายัง
โอ้โห โอ้ยรอบนี้ได้ได้ ได้มาทีละเมตรทีละเมตรอ่ะ
ซ้ายสุดได้ไหม
วันนี้เปิดจะได้ไปแล้วเหรอ
ขวาสุดขวาสุด
โยกพวงมาลัยสู้ได้ไหม
โอ้ยเกือบพ้นแล้วอ่ะ
กูว่ามีอีกรอบ <laughs> มันมาได้ทีละนิดทีละนิดอ่ะ อุ้ยลื่น ใช่ แต่ละรอบเขาจะมาได้ไกลขึ้น น้าอ้วนบอกว่าเดี๋ยวเดินเบาให้ครับ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ว้าว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย